ต้องบอกเลยครับว่าร้อนเหมือนนรกแบบนี้ก็ตายนะสิ โอ้โห จัดการส่งนักเตะระดับโลกเล่นแบบ 40 องศาครับ ใครจะไปเตะไหว นักเตะไทยก็เตะไม่ได้ นักเตะยุโรปยิ่งแล้วใหญ่ครับ โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือการแข่งขันในการชิงแชมป์โลกนะครับสำหรับฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพต้องบอกเลยครับว่าเล่นแบบนี้จะรอดถึงนัดสุดท้ายหรือไม่ ขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดครับล่าสุดปล่อยแบบไม่มีกั๊กใส่เกียร์เต็มนะครับส่งปรเมศอาจวิไลลุยศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นทันที ในขณะที่ออปชั่นเสริมตอนนี้ไปอีก 3 ครับนักเตะของกิเลนผยองไปทดสอบฝีเท้ากับอูระวะเรดไดมอนด์ทีมในเจลีกวันทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับที่ออกมาต้องบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคือรายการนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าการจัดเนี่ยแมตช์จากเดิมที่มันน้อยๆตอนนี้มาแบ่งกลุ่มกันอีกก็เยอะเข้าไปใหญ่นะครับและที่สำคัญเหมือนกับว่านักเตะจะร้องเรียนมาว่าเฮ้ยนี่มันร้อนเหมือนนรกใครจะไปเล่นเล่นไม่ไหว ร้อนเหมือนโดนแผดเผานะครับก็คือทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ผมว่าเอาจริงทุกทีมมาแหละถ้าเจอเวลานี้ก็บ่นกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่เอนริเก้กับวิตินยาเนี่ยโอ้โหเดือดใส่ฟีฟ่าเลยครับบอกว่าให้นักเตะมาเล่นกลางแดด40องศาเล่นตอนเที่ยงอ่ะทุกคนนะครับมีลูกมีหลานเนี่ยเราก็ยังไม่อยากให้เล่นเลยเจอจัดไปเล่นตอนเที่ยงครับโอ้โห40องศานึกว่าไก่ย่างวิเชียรนะครับคือลุยส์เอนริเก้และวิตินยาโค้ชและนักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเดือดหลังจากต้องพาทีมลงในสภาพอากาศที่ย่ำแย่แบบโหดร้ายกลางฤดูร้อนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถึงแม้ว่าทีมเขาจะชนะก็แล้วแต่นะครับชนะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไป4-0 แต่สิ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่กับว่ากลายเป็นเรื่องนี้แหละนะความร้อนระอุผมเคยเล่นครับเที่ยงเนี่ยแล้วอากาศก็ประมาณเผลอๆไม่ถึง40หรอกไม่ไหวเตะไม่ไหวครับทุกคนนะฮะแล้วนักเตะทั้ง2ทีมเนี่ยมันจะตายคาสนามเอานะเพราะว่าคนมันไม่เคยเล่นแต่ในยุโรปอากาศดีๆนะครับซึ่งแน่นอนแหละถ้าย้อนกลับไปก็ต้องมองมุมกลับนะฮะว่าบ้านเราเมื่อก่อนเราก็เล่นกันแบบนั้นเนี่ยมันถึงวิ่งกันไม่ไหวก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะแล้วก็ไม่วิ่งก็ส่วนหนึ่งด้วยนะแต่ว่าตอนนี้พอยุโรปเขาต้องมาเล่น40องศาและความชื้นเนี่ยประมาณ 60% ทำให้นักเตะเล่นไม่ได้นะมีอาการล้าฟีฟ่าจัดโปรแกรมแบบนี้เนี่ยเพราะว่าให้มันตรงกับไทม์ไลน์ในยุโรปเขาจะได้ดูฟุตบอลได้อะไรประมาณนั้นไงนะครับแล้วก็ให้ไปเล่นเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นเพื่อเอาใจ แต่กลับก็ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บความสุ่มเสี่ยงของนักกีฬาที่ต้องลงเล่นภายใต้อากาศแบบนั้นนะครับซึ่งนักเตะก็ออกมาบอกนะว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องปรับแล้วแหละไม่เห็นด้วยความร้อนระดับนี้เป็นผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็เป็นผลเสียต่อร่างกายอย่างยิ่งอุณหภูมิส่งผลกับเกมเห็นได้ชัดเวลาเตะอาจดีสำหรับคนดูแต่เวลาเตะจะทำให้นักเตะเหมือนอยู่ในนรกนะครับการเล่นฟุตบอลระดับสูงตลอด90นาทีในสภาพแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นั่นไงนะพอนักเตะระดับโลกพูดแล้วเราก็น่าจะต้องฟังบ้างนะอย่าไปเตะช่วงเวลาที่ประมาณ35องศาถึง40กลางแดดร้อนๆเกมมันจะไม่มีคุณภาพนะครับซึ่งแน่นอนนักเตะเขาบอกว่าโดยเฉพาะทีมที่ไม่ได้ครองบอลเนี่ยเพราะว่าต้องวิ่งไล่เนี่ยรู้เลยว่ามันล้าไปหมดตัวผมแดงไปทั้งตัวนะครับทำให้เราเนี่ยพยายามฟื้นฟูร่างกายให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าช่วงนี้อากาศมีผลต่อทุกอย่างนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ติดตามดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมกับสภาพอากาศแบบนี้ขณะเดียวกันครับทางเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุดเลยเนี่ยก็เตรียมที่จะส่งฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนะครับไปร่วมทัพจูบิโลอิวาตะสัปดาห์นี้เลยนะครับบิ๊กเป้เผยอีกนะครับบอกว่าเดี๋ยวมีอีกไปอีกไม่ใช่ไปคนเดียวไปอีกเยอะนะครับคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองเนี่ยเปิดเผยกับพี่บีนะถึงความเคลื่อนไหวในการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นกับจูบิโลอิวาตะในเจลีก 2 เจ้าฟองเนี่ยก็จะไปเลยนะตอนนี้อยู่ระหว่างรอวีซ่าเฉยๆนะครับคาดว่าจะเสร็จสัปดาห์นี้แล้วก็เดินทางไปเจลีกทันทีซึ่งความจริงเนี่ยปรเมศก็ไม่ได้ไปคนเดียวตอนนี้ปรเมศอาจวิไลผมว่าต้องเตรียมร่างกายให้ดีที่สุดนะไปเพราะเขาแข่งกันอยู่ไงโอกาสการลงก็อย่าเพิ่งคาดหวังมากเพราะว่าไปปรับตัวอีกกว่าจะได้เล่นอีกกว่าจะอะไรอีกพวกญี่ปุ่นเขาจะมีเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าไปแล้วยิงตุ้มตุ้มตุ้มเลยเนี่ยไม่แน่นะครับอ่ะแต่ว่าอีก3คนที่จะไปทดสอบฝีเท้ากับอุระวะเรสเอาเป็นว่าไปเปิดหูเปิดตานะไปฝึกเก็บเลเวลแล้วกันนะก็จะมีคณะคำยกปุรเชษฐ์ทอดสนิทและก็ทรงวุฒิไข้ควรซึ่งทางสโมสรอุระวะเรสเนี่ยเปิดโอกาสให้ไปฝึกซ้อมและทดสอบเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยอุระวะอยู่ในการแข่งขันสโมสรโลกไงกำหนดการก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มีอัปเดตไปตอนไหนเดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะครับเพราะว่าไปหลายคนอยู่สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดในขณะที่สื่ออาเซียนนะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งนี่โอ้โหต้องบอกว่าเล่นแรงนะเล่นแรงครับจากเหตุการณ์ที่ว่าฟุตบอลโลกเนี่ยในรอบคัดเลือกรอบถัดไปเนี่ยนะครับที่ทางอินโดนีเซียต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าภาพและที่สำคัญเนี่ยนะครับทีมที่เป็นเจ้าภาพก็คือทีมที่อยู่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่4นี่แหละนั่นก็คือซาอุเองนะครับแล้วก็ทางด้านของกาตาร์แล้วดูภาพที่แซะออกมาแรงๆนะ Host of FIFA World Cup ดูสิฮะรอบ4กอดตังกันซะขนาดนี้โอ้โหแล้วเงินเยอะขนาดนี้โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าคอมเมนต์เนี่ยมาเต็มนะแล้วเขาก็ยังมีการเปรียบเทียบอีกว่า AFC ไม่ได้ย่อมาจาก เอเชียนะแต่ย่อมาจากอาหรับฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นโอ้โห นะครับหรือว่าจะเป็น Arabian Football Committee อย่างนี้ก็มี แต่ว่าบางคนก็บอกว่าแต่ว่าสนามก็ถือว่าดีจริงๆนั่นแหละนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะพอใจกับการที่กาตาร์และซาอุเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันรอบนี้เพราะว่ามองว่ามันไม่มีความโปร่งใสและเป็นธรรมนี่แหละก็เลยมีภาพอย่างที่เห็นเนี่ยออกมาหรือถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยบอกว่าใครบอกว่าเงินซื้อไม่ได้ใช่ครับมันซื้อไม่ได้หรอกครับเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างถ้ามันไม่มากพอแต่นี่มันมากไง <laughs> โอ้โหต้องยอมรับจริงๆว่าเดือดเดือดเลยนะครับอ่ะขณะเดียวกันครับมาดูกันที่กาม่ากันหน่อยดีกว่าล่าสุดกาม่านะครับจะต้องไปบุกในการแข่งขัน President Cup 2025 นั่นเองนะครับซึ่งก็มีทีมดีๆเยอะนะ สิงห์เจ้าท่าไปร่วมกันแข่งขันอยู่ในกลุ่ม B เนี่ยครับอเล็กซานเดร์กราม่าครับเพิ่งจะเป็นกุนซือใหม่ถอดด้ามมีเวลาเตรียมทีมซ้อมตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เลยแล้วก็พาทีมไปแข่งทัวร์นาเมนต์แรกหลังจากเข้ารับตำแหน่งคือก็เป็นการอุ่นเครื่องนั่นแหละครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ศึกไทยลีกนะครับโดยคู่แข่งของท่าเรือที่จะต้องเจอเนี่ยมีเปอร์ซิบบันดุงทีมแชมป์ลีกอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีตัวดีๆนะอย่างกุสตาโวแนวรุกชาวสเปนนะครับที่ขาแข่งกับนครราชสีมากับราชบุรีแล้วก็เป็นแกนหลักยิงประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาใน18 ประตูนะครับแล้วก็เจอเดวายูไนเต็ดทีมรองแชมป์ลีกอินโดนะครับมีทางด้านของเอกกี้มาลาน่าฟริกกี้ปีกจอมผิวทีมชาติอย่างเงี้ยนะครับยิงไป12 ประตูแต่ว่าอันนี้ก็อ่านให้ฟังนะครับและยังมีออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับจากประเทศอังกฤษ นะครับน่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าต้องดูว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนผมว่ารายการนี้น่าดูนะเพราะจะได้เห็นเลยว่าทีมที่เตรียมตัวมาของการท่าเรือในปีนี้ภายใต้การคุมทีมของกาม่าเนี่ยจะดีแค่ไหนแล้วก็ไปวัดกันนะครับเพราะว่าดูจากกลุ่ม A แล้วเนี่ยอาริมาออกฟอร์ดนะครับแล้วก็ทางด้านของลีกาวันออลสตาร์เนี่ยสายนั้นนะแข็งแต่ว่าเดี๋ยวมาดูสายนี้ว่าใครจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะแข่งกันช่วงวันที่ 6-14 กรกฎาคมฝากติดตามกันด้วยโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ